พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้ ท่านทรงตรัสรู้ เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริง ตรัสสอนความจริง ว่าธรรมะย่อมชนะทุกสิ่ง เป็นที่พึ่งพิงแก่ผู้ประพฤติชอบธรรม ธัมโม จะวินาโส ธัมโม ภเว รักขติ ธัมมจาริง อำนาจใดๆก็ตาม ย่อมถึงความพินาศถ้าขาดธรรมะประจำ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า เราต่างเกิดมาใช้กรรม จงอยู่ในศีลในธรรม คิดทำแต่กรรมที่ดี ธัมโม จะวินาโส ธัมโมภเว รักขติ ธัมมจาริง ธรรมส่องสว่างสู่ทางสุขสี คำจุนโลกนี้นิรันดร์ ธัมโม จะวินาโส ธัมโมภเว รัก ติ
แล้ว
ธัมมจาริ
บาทใหม่แล้วเพื่อนเอ๋ย ลาเสียจากกิเลสนั้นเลย เสือเอ๋ยออกมาชมเชยแสง
เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมทาน จากวัดพุทธปัญญา เมืองโพโมนา รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา มาพบกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม อีกวาระหนึ่ง รายการธรรมทาน จากวัดพุทธปัญญา นำเอา สารธรรม คำสอน ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสู่ท่าน สาธุชนทั้งหลาย ได้ ทำความรู้ทำความเข้าใจ ในประเด็นและเรื่องราวต่างๆ วันนี้ล่วงเลยมาเป็นวันที่สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด วันนี้ชาววัดพุทธปัญญา มีนัดหมาย ที่จะได้มา ทำบุญ อุทิศ ถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระพันปีหลวง ตามที่ได้นัดหมายกัน ว่า ทางวัดพุทธปัญญานั้น จะ จัดให้มีการ สวดพระอภิธรรม ถวายพระราชกุศล แด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในในหลวงรัชกาลที่เก้า สมเด็จพระราชชนนีพระพันปีหลวง โดยกำหนดทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบนาฬิกา จะมีการสวด เป็นประจำทุกวัน ทุกวันอาทิตย์นะไม่ใช่ทุกวัน พอถึงวันอาทิตย์จากนี้ไปนับไปเก้าอาทิตย์ เราก็จะได้นัดหมายกัน ใครสะดวกวันไหนก็ขอเชิญได้ วันนี้เป็นวันแรก ทาง คณะกรรมการบริหารได้ จัดเตรียมการ ตามความ เหมาะสม หรือว่าตามเหตุปัจจัยที่วัดเล็กๆอย่างวัดพุทธปัญญาจะพึงมี การถวายความเคารพ การถวายการสักการะบูชานั้น สามารถออกมาจากใจของ ทุกคน ที่เป็นพสกนิกร แต่ละคนมีสถานะ ไม่เหมือนกันแตกต่างกัน อย่างวัดแต่ละวัดมีความพร้อมไม่เหมือนกัน แต่ว่าความพร้อมในหัวใจ ที่มีความจงรักภักดี และอุทิศถวาย ย่อมมีความเท่าเทียมกัน วันนี้ จึงนัดหมายว่า มาร่วมกันที่วัดพุทธปัญญา สิบโมงครึ่ง ก็คิดว่า เราจะเริ่ม รายการได้ เป็นวันแรกในวันนี้ จึงเจริญพรมา สำหรับผู้ที่ฟังรายการและก็ มาได้เพื่อทราบ วันนี้ถ้าเป็นพี่น้องชาวไทย จะรู้สึกว่า มาไวขึ้น หนึ่งชั่วโมง ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากว่า วันนี้เป็นวันหมุนนาฬิกากลับหนึ่งชั่วโมง กล่าวคือจะทำอะไรไวขึ้น หนึ่งชั่วโมง หรือว่าช้าลงใช่ไหมเออช้า ช้าไปกว่าเดิม เพราะหมุนนาฬิกากลับหลังนะ อ่าเป็นเวลา เอ่อถ้าสมมุติว่าปกติตอนนี้ก็คือเจ็ดโมง แต่ตอนนี้ก็หกโมงก็เรียกว่าช้าเนาะ มาช้ากว่าเดิมไป หนึ่งชั่วโมง อ่าก็ไม่ทราบว่า เวลาทางประเทศไทยของเรา คือเวลาเท่าไหร่ตอนนี้ แต่ว่ามันช้าไปอะเนาะอ่า เพราะปกติ ก็ ป่านนี้ก็เจ็ดโมงนะของ อเมริกา ก็เลยมาช้าเนาะมาช้า เอาเดี๋ยวตั้งหลักกันใหม่ จากนี้ไปหลายเดือนเหมือนกัน ที่จะใช้เวลานี้ เราก็ได้ติดตาม งานถวายพระราชกุศล ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่เก้า และ สมเด็จพระราชชนนี พระพันปีหลวง กันมา อาตมาก็ได้ภาพ อันงดงามภาพนี้มา นั่นคือพระ ราชาและพระราชินี ผู้ทรงธรรม ทั้งสองประเทศ นั่นคือประเทศไทยและประเทศภูฏาน ซึ่งมีสัมพันธไมตรีอันยอดเยี่ยม นับถือศาสนาพุทธด้วยกัน การที่ ประเทศ ใดประเทศหนึ่งที่มีการนับถือสิ่งเดียวกัน คือพระพุทธศาสนาเหมือนกัน เวลามีพิธีการต่างๆก็จะสามารถ สัมพันธ์กันได้อย่างแนบแน่นสนิท อันนี้ก็คือทางไทย เราก็มีพุทธศาสนา ทางภูฏานก็มีพระพุทธศาสนา เวลามีผู้ป่วย หรือมีผู้ ถึงแก่ กรรม ก็จะมีพิธีการแห่งการระลึกที่ใกล้เคียงกัน สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่และ สมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน เสด็จมาไทย มาแสดงการคารวะ สมเด็จ พระราชชนนีพระพันปีหลวงได้ อย่างสนิทสนม ร่วมฟังสวดได้ทุกคืน อย่างสะดวกสบาย อันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกที่ดี ที่เราเรียกกันว่า มีทิฏฐิสามัญญตา มีความเห็นที่ตรงกัน แล้วก็มีการนับถือศาสนาที่ เหมือนกันรากฐานเช่นกัน จึงทำให้ความสัมพันธ์ มีความแนบแน่นมากยิ่งขึ้นทั้งสองพระราชวงศ์ คือดูแล้วสบายใจ อาตมาก็เก็บภาพเหล่านี้ มาฝากพี่น้อง ญาติโยม อาสาธุชน ทุกท่าน มาณโอกาสนี้ด้วย วันนี้ก็จะเป็นการนัดหมาย พี่น้องทั้งหลาย ได้มาร่วมกัน ฟังสวดอภิธรรมถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระราชชนนีพระพันปีหลวง วันนี้ก็คงจะพูดธรรมะสั้นๆ เพราะว่าเพิ่งจะหายป่วย คือเจ็บคอมาสองวัน วันนี้พอจะพูดได้แต่คงจะไม่ยาว ก็พูดประเด็นหนึ่งเรียกว่าปัญญาทางธรรม คำว่าปัญญาทางธรรมนั้น ก็คือความรู้สึกนึกคิด หรือว่าตัวภูมิปัญญา ที่จะแยกแยะ อะไรดีอะไรชั่ว อะไรควรอะไรไม่ควร อะไรถูกอะไรผิด อะไรถูกกาลเทศะ อะไรไม่ถูกกาลเทศะ นี่เราเรียกกันว่าเป็น ตัวปัญญา ความรู้ ที่ประกอบด้วยปัญญา คือความรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณ รู้การรู้บุคคลรู้สังคมแบบนี้ ก็ทำให้ทุกอย่างจะเรียบร้อย คนที่มีปัญญาอย่างนั้น ก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ดี ในสังคม แต่ถ้าจะใช้ตัวความรู้อย่างเดียว ความรู้เชิงวิพากษ์ความรู้ ในเรื่องของตรรกศาสตร์ไปเพียงอย่างเดียว โดยขาดความยั้งคิด ความเหมาะความควร ก็จะให้ความรู้ตัวนั้นกลายเป็นตัว ทำลายไม่ใช่เป็นตัวสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นการที่ พวกเรามาร่วมใจกัน ถวายอาลัย ถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จ พระราชชนนีพระพันปีหลวงนั้น ก็ถือได้ว่า เป็นผู้ที่ ทำไปด้วยความรู้ ด้านวัฒนธรรมด้านประเพณี ต่างๆที่ ทุกคนมีจิตใจอันตระหนักรู้ และทำไปด้วยความรู้ อันนี้จึงกลายเป็นเรื่อง ที่มีความสำคัญ ในการที่จะ อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ในวาระ แห่งความเศร้าโศกอาลัยแบบนี้ มันก็ยังมีคนแปลกๆที่ใช้ความรู้สึก เกลียดชัง หรือใช้ความรู้ ในเชิงตรรกะ ไปทำลายความรู้สึกของคนอื่น ที่เขามีความเมตตากรุณา นี่เรียกว่าไม่รู้จัก กาลเทศะเป็นอย่างยิ่ง มีทั้งในไทยและต่างประเทศ ที่ไม่สามารถจะแยกแยะ ความรู้สึกดีชั่วออกได้ ยังคงใช้ความรู้สึก แบบดิบๆ <coughs> เข้าไปตัดสิน สิ่งต่างๆนั้นปัญญาในทางธรรมนั้น ก็คือปัญญาที่รู้สึกว่าการทำการพูดนี้การคิดนี้ดีไหม เบียดเบียนตนไหม เบียดเบียนผู้อื่นไหม เบียดเบียนทั้งตนเองทั้งผู้อื่นไหม สร้างความสามัคคี หรือสร้างความร้าวฉาน ถ้าอะไรที่มันพูดมันเขียนมันคิดออกไปแล้วสร้างความร้าวฉาน จงยุติ แต่ถ้าการทำการพูดการคิดนั้น กระทำลงไปแล้ว สร้างความรักสร้างความสามัคคี สร้างความกลมเกลียวก็ควรจะทำการปฏิบัติธรรมในทางพระพุทธศาสนานั้น นอกจากจะมีปัญญาต้องมีเมตตา นอกจากมีเมตตาต้องมีความอดทน ติดตามมาด้วย เรื่องของปัญญารู้ว่า ถ้าเราพูดคำนี้ออกไป เขียนสิ่งนี้ออกไป ย่อมไปทำลายผู้อื่น ไตร่ตรองดีแล้วใคร่ครวญดีแล้ว ต่อไปก็มีเมตตา เอาละ ถ้า เขามาว่าเราเขามาทำร้ายเรา เขามาก้าวร้าวเรา แต่ เราเมตตาเขา สาเหตุที่มาก้าวร้าว สาเหตุที่มาแสดง อาการข่มขี่ ต้องรู้ในเบื้องลึกว่าเนื่องจากเขาขาดแคลน เมื่อขาดแคลน แล้วก็พยายามที่จะไปหาแต้มจากคนอื่น ดิ้นรนให้ยอมรับ เมื่อมีความเข้าใจอย่างนั้น ก็เคารพในเสรีภาพไม่ปะทะ ไม่ใช้ความรุนแรง บางอย่างความนิ่งความสงบ เป็นเรื่องที่สยบความเคลื่อนไหวที่ รุนแรงได้เช่นเดียวกัน อันนี้เราว่าใช้ปัญญาไตร่ตรองซะก่อน หลายสิ่งหลายประการก็ไม่น่าจะผิด ไตร่ตรองนิสัมมกรณังสโย ใคร่ครวญแล้วกระทำ ประเสริฐที่สุด อ้าวันนี้ก็กล่าวธรรมะแค่นี้ก่อนนัดหมายพี่น้อง ชาววัดพุทธปัญญา วันนี้เป็นวันที่จะได้ มาบำเพ็ญบุญร่วมกัน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชชนนี พระพันปีหลวง อาฟ้าวัดพุทธปัญญามีความพร้อม แล้วก็จะทำทุกอาทิตย์ไปจนเก้าอาทิตย์ ในเบื้องต้นก่อน ถ้าหากมีความสะดวกก็จะทำกันต่อไป จึงเจริญพรมาเพื่อ ทุกคนได้โปรดทราบ วันนี้ด้วยอานิสงส์การฟังธรรม เราก็จะถวายพระราชกุศล ไปสู่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วย ขอทุกท่านได้ทำจิตสงบ น้อมถวายพระราชกุศลทรงเสด็จสู่สวรรคาลัย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ทั้งสิ้นเถิด อภิวาทนะสีลิสะ นิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง เจริญพรคุณโยมโจ้ คุณประจิตบุญร่วม คุณพรทิพย์กัญญาพิพัฒน์คุณเค้นธนา โยม โยมกฤษณะ เขียนเขียนกลอนมาให้ โอ้ฟ้ามนฝนปรายเป็นสายทิพย์ ระยับยิบเป็นม่านดังทานหลวง หลั่งลงรถปัตภีบี้แดดวง ให้ชนห่วงอาลัยหรือไทยร้อน เหมือนฟ้าฟาด ฟาดใจให้ระทึก คราหวนนึกถึงความในยามก่อน พระบารมี พระแม่ล้นให้ราษฎร ปลดทุกร้อนในแผ่นดินได้ยินไกล พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีอำนาจห่วงทุกราชในสมัย โอ้ยอดเพชรพระเสด็จสวรรคาลัย ให้อาลัยรำลึกพระเกียรติคุณ ยี่สิบสี่ ตุลาคมบรมศก ปวงประสกหวยให้ฤทัยคุณ ขอพระแม่ สุขสารสรานบุญ ทรงอบอุ่นพระเกียรติอันอำไพ เก้าสิบสามพรรษาที่ปรากฏ เปี่ยมพระยศในแผ่นดินจบสิ้นสมัย กราบพระบาท ราชล้นคำอาลัย นิรันดร์สมัยไม่อาจลืมพระบารมี โยมกฤษณะฉายากุล ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ขอบคุณอนุโมทนา ประเทศไทยสามทุ่มกว่า โยมนริศการสายศิลป์นาฬิกาสาย ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า น นะ โยม เอฟ วันนี้มาเนาะนะ เตรียมผ้าไว้สวยละโยมเอฟเอฟ ดอกไม้ก็มาแล้วเมื่อวานนี้วันนี้พร้อมแล้ว ที่จะทำบุญถวายพระราชกุศลกันโยมบัวผันอ่อน โยมศิวิไลโยมวารินี โยมพรทิพย์ ก็คงจะต้อง อำลาท่านสาธุชน ทุกคนไปเพียงแค่นี้ ขอทุกท่านจงอยู่เย็นเป็นสุขอยู่สุขเย็นใจ ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จ ตลอดไป เทอญ
พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้ ท่านทรงตรัสรู้ เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริง ตรัสสอนความจริง ว่าธรรมะย่อมชนะทุกสิ่งเป็นที่พึ่งพิงแก่ผู้ประพฤติชอบธรรม ธัมโม จะวินาโส ธัมโมหเว รักขติ ธัมมจาริง อำนาจใดๆก็ตาม ย่อมถึงความพินาศถ้าขาดธรรมะประจำ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า เราต่างเกิดมาใช้กรรม จงอยู่ในศีลในธรรม คิดทำแต่กรรมที่ดี อาธัมโม จะวินาโส ธัมโมภเว รักขติ ธัมมจาริง ธรรมส่องสว่างสู่ทางสุขสี คำจุนโลกนี้นิรันดร์ อาธัมโม จะวินาโส ธัมโมภเว รักขติ ธัมมจาริง